อ้อยปอกที่นอนออกมาไป
คุณตา เตรียมตัดผมนะคะ
เละแฝงเปิงเป้งเลย
วันนี้ตัดผมให้คุณตาค่ะ
บ่เป็นหยังเป็น
ขอโทษขออภัยเด้อคุณตาเด้อ
เน้นบ่
เอาใส่ละ
เออ อืม
เอายารุตุตรา
เนี่ยเห็นลนเมื่อกี้ถือไป
ฮะ
นู่น
ใส่วะ
ใครเอาไป
เอ๊ะ
นู่น
เอา
นั่นน่ะ
เอ๊ะยายนี่
โอ้ย
โอ้
นิ่ม
ตัวนักเกลีย นี่ไงยังยะยังรัวกันฮะ
นี่นะเห็นไหมที่ก็ถ่าย
นิ่ม นิ่ม
เออ
เนียบไว้
นี่ไง แน่ยังรัวโมนั่นกบาลนี่ได้นี่
เน็บแจรวมนอนนะ
บางทีนี่เอาแว่นใส่นี่แล้วใครเอาแว่นกูไปไหนวะเออ
เอาโอ้ย งึดหลาย พี่น้องเอ้ยเน็บไว้จังเสียไม่เจอ
รัว
หาไม่เจอเด้อกันไกลหนีบจักรแลเออกันไกล
หากันไกลไม่เจอ บัวละงึดหลาย
เออ หนีบจักรแลไว้แล้วหาไม่
โอ้ย
อันนี้แหละหาแว่นตาอยู่ตรงหัวนี่
เจอ อืม
นี่จักรเลรวมเคยยับแต่
ช่างบุรีรัมย์เด่น
อันนี้ช่างบันขามเด้
อันนี้ช่างประจำตัวยายกี
ช่างประจำตัว
เอ๊ะตาทรงตัดเรื่อยแหละ
ช่างประจำตัวคนแก่เอาเขาจำได้เด้เขาว่าตัดให้เขา4-5 รอบเลยเขาว่า
เออตัดเรื่อยแหละยายเย็น
เออ
ตัดให้เก
ช่างประจำตัว
สุดท้ายเก็บ
คนชรา
เออ อย่าคิดอย่าเอ่ยกันหมดอย่าเมาอย่าเอ่ยตัดมาหมดแล้ว
เออทำไปโลดได้บุญตัว
เหตุผลก็กัดเอินมา
ได้บุญเราทำ
ยายพายายผิวตัดมาหมดแล้ว คนแก่แถวนี้ตัดหมดยายขึ้น
ให้เขาเราก็ได้บุญ
ยายขึ้นก็ตัดอ้อยมะนาว
มันบ่ได้เฮ็ดเวียกแต่ผมก็ยาวเร็วเนาะ
ผมยาวเลย
โอ้ยถ้าอาบน้ำให้แกประจำทุกวันนั่นแกยาวเร็วได้นี่ขนาด
เตาะเกิดวิล เตาะตาวิล
เนี่ยเออก็เดะเจริญหนอ ยืนปึงกบาล กีท่า
กัดลง
งดตือออยเกยตัวไม่ดีไม่ดีไปไกลๆกูเด้อเขาว่า
อะไร
เรื่องอะไรไม่ดี
อะไรไม่ดี
เด้ง
ใครไม่ดี
ยังงด ยังงดออยเกกีตาอันหน้ามันเจียมเจียกระเต้าเต้าเด้อกีตาก็ไม่มาจบโมเมตอันกีตา
อนามเจียเ
เอออันนั้นมันเจียสะเด
อะไรไม่ดีตาใครไม่ดี
ระบามัน
อ๋อระบาเจีย
ระบามันเจียนะกีตาก็ไม่โมบิดอันกีตาจ้า
ระบาเจีย สะวิล วิลวิลมวยนี่
เออกัด ตามสถานการณ์ไปเลย
เออ ตาที่ทรง มวยเรียกยากี้ไอ้โดน
เออทรงสกินเฮด
เออกินให้ไม่มีทรงหรอก
ก็เอาเสื้อไปแลกเขาใส่ได้บ่ยาย
ได้
เออตัวมันมีแค่สองตัวแค่นั้นเอง
พอดี ทมละบางเจีย
ดะจะน่าเยอะมันกันเลยเยอะมันอึดอัดเนาะ
โอ้ยาวไปเยอะ อ้าวเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ
อืม
เริ่มรอแล้วเริ่มรอแล้ว
กะเลาะกัดเอาใหญ่คนดู 3,000
เออ
นี่กัดสดใสจัง มือมวยเจ๊เจ๋
เอ๊ะเคยเบงเกิดกับตะลิ่ง เกิดว่า กัดสะรุย เกิดวาง
ไปเดินเกิดดอเต้าเนี่ย แต่กัดสะไรเลยสะเวงกัดเอา
กีตรวจตะอิงกีตา ตรวจตะอิงกะ เอ๊ะเด็กเคยกะห้าวบานเตอตรวจถ้วยตะอิง
ตาอิงกะไตรนูกัดบัดเลื่อนแต่ในวิยู
อันนั้นมันแบตเตอเลี่ยนเนาะ
เออมันกัดได้เร็วเนาะ อันนี้เว ไม่ยูนแต่เว
ไม่เป็นไรผมกระบางแป๊บเดียว
กินไม่รักสิบายนะมันเนี่ย
ขนมจีนก็มาอิ่ม
มันเคลื่อนไหวเลยตะกี้
ไม่รักสิบาย
แช่ไว้ล้างแก้วแช่ไว้
ใน กัดยาใหญ่โอ้ตา
แช่นังกระมังมัน
ล้างมันเหม็นคาวถ้าไม่ล้างเด็กมันจับเจ็บ ไอ้ที่ล้าง
ตัดโวยเลยตาวิล
ไอ้ที่ล้างแล้วอยู่บนโต๊ะน่ะก็ไปใช้ได้นะล้างแล้ว
นี่คะแนนเราวิล
เรียนไป
บ้านกัดไปคะแนนของ
นุ่มกัดเลย
ตาวิล นี่ตากัดดูจีเลย
ทำอะไรกินเขา
บ่ฮู้ไก่แน่นั้นไปมื้อเช้าก็บ่กิน
ก็มีขนมจีนคนก็ไม่กินแล้ว
กินก็จะเอ็ด
เด็กตะตึก
บ่ายสักเวียนเคลื่อนไป
เตะเขาตะตึก
มี
เทนตึก
ของกินมีของ
รถจะเซ่รถก็อะไรก็สำลัก
เนี่ยรอแล้วคุณตาเฮ้
โอ้ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยเออ
ยิ้มหน่อยตา
อย่า รอแล้วรอแล้วเออพอแล้วอาบน้ำไป โอเคแค่นี้แหละ